แม้ชีวิตจะยากลำบาก แต่มีทางออกและทางรอดเสมอสำหรับเรา ถ้าหากเราจะถามกันเองว่ามีใครเคยหลงทางหรือไม่คงตอบกันอย่างพร้อมเพรียงว่าแทบจะทุกคนเป็นเรื่องธรรมดาที่เรามักจะหลงทาง แต่ถ้าเราถามกันเองว่ามีใครเคยหลงทางในป่าหรือไม่ น่าจะแทบหาคนหลงป่าไม่ได้ท่ามกลางพวกเรา หรืออาจจะมีน้อยมาก วันนี้เราจะมาดูชีวิตของเด็กน้อยผู้หญิงสองคน ห้าขวบและแปดขวบ หลงเข้าไปในป่าลึกอย่างไร และรอดมาได้อย่างไร และวันนี้เราจะมาพบเรื่องราวที่น่าสนใจของเด็กทั้งสองคนนี้กันครับ เป็นเรื่องราวที่พูดถึงกันอย่างมากในต่างประเทศ เมื่อสำนักข่าว เดอะซัน รายงานปฏิบัติการการกู้ภัยสุดระทึกของบรรดาเจ้าหน้าที่ออกตามหาสองพี่น้อง ห้า และ แปด ขวบ ที่หลงทางหายเข้าไปในป่าดิบทางเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนพบเบาะแสเป็นห่อขนมที่เด็กตั้งใจฉีกทิ้งไว้ตามทาง กระทั่งตามหาจนพบตัวเด็กในเวลานานถึง สี่สิบสี่ ชั่วโมง ภารกิจกู้ภัยดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่เด็กหญิงเลอาอายุ แปด ขวบ และน้องสาวคาโรลีนอายุ ห้า ขวบ ที่เมืองเบนโบ เวลาประมาณ สิบสี่จุดสามศูนย์ น.ตามเวลาท้องถิ่น ด้วยเด็กๆแอบย่องออกจากบ้านไปเดินเล่น หลังจากที่ไม่ได้รับอนุญาตจากแม่ ต่อมาเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาแม่ของเด็กเป็นผู้โทรศัพท์แจ้งตำรวจ หลังร่วมกับชาวบ้านในละแวกพยายามตามหาเด็กทั้งสองคนนานแต่ไม่พบ นำไปสู่การปฏิบัติการกู้ภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ก็ยังไม่พบจนกระทั่งตำรวจต้องประสานงานเรียกระดมกำลังทั้งหน่วยดับเพลิง หน่วยยามฝั่งและกองกำลังรักษาความมั่นคงมาตุภูมิ พร้อมอาสาสมัครกว่า สองร้อย คนและเฮลิคอปเตอร์ สอง ลำทำการค้นหา ด้านนักสืบของตำรวจที่ตามหานั้นพบเปลือกห่อขนม ถูกฉีกทิ้งไว้ในป่า โดยด้านในห่อขนมเป็นสีเงินสะท้อนแสงทำให้สะดุดตาเจ้าหน้าที่ โดยแม่ของเด็กระบุว่าเป็นขนมที่เพิ่งซื้อให้ลูกเมื่อไม่กี่วันก่อน นำไปสู่การตามรอยเด็กจนในที่สุดบรรดาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพบเด็กๆอยู่ในป่าทึบห่างจากบ้านราว สองจุดสอง กิโล หรือประมาณ หนึ่งจุดสี่ ไมล์ โดยเด็กอยู่ในสภาพเสียขวัญเหน็บหนาวและเมื่อยล้าแต่จิตใจอย่างเข้มแข็ง แม่ของเด็กได้บอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ ทุกค่ำคืนเหมือนได้ยินเสียงลูกร้องขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เมื่อรู้ว่าลูกทั้งสองต้องอยู่ในป่าทึบ ฝนตก อากาศหนาวเหน็บ โดยเฉพาะในคืนแรก เจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าเด็กๆทั้งสองคนปลอดภัยดีและไม่ได้รับบาดเจ็บ เป็นผลมาจากการได้รับการฝึกอบรมการเอาชีวิตรอดจากชมรมเยาวชนท้องถิ่น นั่นก็คือ สี่ เอช Head Heart Hand Health Head คือความคิดต้องชัดกับสิ่งที่เกิดขึ้น Heart คือใจต้องนิ่งต้องตรงต่อความจริงที่เกิดขึ้นต่อหน้า และ Hand คือลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตรอด Health รักษาสุขภาพในขณะที่อยู่ในป่าและจะต้องทำให้ดีที่สุดที่จะให้แข็งแรง ขณะที่เจ้าหน้าที่บางคนถึงกับกล่าวชื่นชมว่านี่มันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆ เพราะว่าพื้นที่แถวนี้เป็นป่าทึบและทุรกันดารมาก แต่เด็กๆกลับเอาชีวิตรอดอยู่ได้นานถึง สี่สิบสี่ ชั่วโมง เด็กๆให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อรู้ว่าหลงทางเขาได้ทำเครื่องหมายตามทางที่เดินมาและพยายามอยู่เป็นที่เมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังหลงทาง อยู่ภายใต้ต้นไม้ฮักเคิลเบอรี่ซึ่งเขาได้นำเสื้อกันฝนของน้องสาวแคโรลีนมาทำเป็นที่หลบภัยกันฝนและกอดกันให้แน่นเพื่อรักษาความอบอุ่นของร่างกาย รวมทั้งบอกให้น้องสาวสงบให้คิดถึงพ่อแม่ให้คิดถึงสิ่งที่ดี แต่น้องสาวก็ได้ตอบว่าคิดไปว่าได้ไปเที่ยวกับพ่อแม่ไปสวนสนุกหลายๆอย่าง แต่มันไม่ค่อยได้ผล ดื่มน้ำจากยอดไม้และใบไม้ที่หาได้เด็กๆได้บอกว่าได้ทำทุกอย่างเท่าที่ได้รับการสอนและฝึกอบรมมา โดยเฉพาะคำสอนของพ่อที่ได้ออกทริปบ่อยๆ และได้แนะนำเตือนให้ลูกต้องระมัดระวังและปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อเกิดการหลงทางขึ้น เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ และมีโอกาสที่ได้เรียนรู้หลายอย่าง เด็กๆรอดชีวิตออกมาได้จากสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในขณะที่เฝ้ารับการอบรม อย่างเช่น ซี เอช Head Heart Hand Health เธอทั้งสองคนได้พยายามดูแลร่างกายของตัวเองให้ดี ตั้งสติและคิดอยู่เสมอว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ลงมือทำในสิ่งที่ควรจะต้องทำ กลับมาคิดถึงชีวิตของเรา จะเป็นอย่างยิ่งที่ก่อนที่จะเกิดเหตุทั้งหลาย เราน่าจะรับการฝึกอบรมชีวิตของเรา หลายท่านมีชีวิตที่ค่อนข้างอาจจะสบาย ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะ แต่วันนี้เราชวนกันมาฝึกอบรมเตรียมตัว และน้อมรับสิ่งที่เราควรจะได้เรียนจากพระวจนะของพระเจ้า เพื่อพร้อมรับกับสิ่งที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา และเมื่อถึงเวลานั้นเราทุกคนจะรอดไปด้วยกัน และเด็กๆโดยเฉพาะคนที่เป็นพี่ไลอาเธอได้ตั้งสติในยามค่ำคืนก็นอนให้น้อยที่สุดและคอยระวังภัยเพื่อดูสิงสาราสัตว์ซึ่งอาจจะเป็นภัยอันตรายต่อตนเองและน้องสาว และเธอทั้งสองพยายามรักษาร่างกายความปลอดภัยให้ดีที่สุดเท่าที่สถานการณ์จะอำนวยเพื่อที่จะยืดระยะเวลาในการที่จะอยู่รอดรอให้ผู้ใหญ่ที่จะมาพบตัวเด็กๆ ฉะนั้นในวิกฤตช่วงนี้เราทุกคนจำเป็นจะต้องประคับประคองชีวิตของเราให้ผ่านพ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศและทั้งโลกใบนี้ทั้งใบ เพื่อที่เมื่อถึงเวลาเราก็สามารถที่จะฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าร่างกายอ่อนแอ ระหวยโรยแรงไม่ได้ทานอาหารมาสองวันสองคืน ต้องนอนอยู่ในป่าสองคืนเต็มๆ แต่ถึงกระนั้นจิตใจของเด็กก็เข้มแข็ง นั่นคงเป็นเพราะสิ่งที่เด็กบอกกับตัวเอง เป็นสิ่งที่เด็กได้รับการอบรมมาในตลอดที่เขาเข้าไปในค่าย ฉะนั้นชีวิตของเราจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรับการฝึกอบรมสอนเตรียมตัวและเตรียมใจและกระทำทุกอย่างจากสถานการณ์ที่มีอยู่เพื่อชีวิตรอด และแน่นอนที่สุดสิ่งที่พระเจ้าบอกไว้ก็คือพระเจ้าไม่เคยละทิ้งเรา ฉะนั้นชีวิตของเราก็เหมือนกับการเดินทาง บางทีเราอาจจะหลงไปในทางซ้ายที่ไม่ถูกต้อง แต่พระเจ้าพยายามที่จะเรียกเราให้กลับมาสู่วิถีทางที่ดีและถูกต้อง วันนี้ดูพระวจนะของพระเจ้ากันครับ ถ้าเรามีชีวิตอยู่ด้วยพระวิญญาณ ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย Since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. ชีวิตมีสองเส้นทาง ทางแรกก็คือทางที่หลงหรือเรียกว่าทางเนื้อหนัง สรรพสิ่งที่เราสามารถจะคิดได้ในเรื่องของทางเนื้อหนัง ทั้งโกรธเกลียดการอิจฉาริษยาการทำร้ายการฆ่าต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในยุคนี้เกิดจากงานของเนื้อหนัง แต่เส้นทางที่สองก็คือทางของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือเส้นทางที่เราเดินมาจากทางนี้คือทางของพระองค์ และเมื่อเราหลงทางจากเส้นทางที่ควรจะไป วันนี้เราจะกลับเส้นทางเดิม คือเส้นทางของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรามาทางนี้เราควรจะต้องกลับทางนี้ และผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ปรากฏอยู่ นั่นคือเส้นทางที่ปลอดภัย นั่นก็คือรัก ยินดี สันติสุข อดทน กรุณา ความดี ซื่อสัตย์ อ่อนโยน การรู้จักบังคับตน นี่คือเส้นทางที่ดีปลอดภัย เหมาะสำหรับชีวิตของเราทุกคน วันนี้เราจะไม่หลงทาง เพราะพระเจ้ากำลังส่งเสียงเรียกเรา และได้เตรียมหนทางออกสำหรับชีวิตของเราเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเพียงแค่เราฟังในพระสุรเสียงของพระองค์ เราพยายามตามรอยที่พระเจ้ากำลังจะบอกเราว่าให้เรากลับไปเส้นทางนี้ และเราจะพบผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นดีมีความสุขปลอดภัย วันนี้ทั้งวันของเราและวันที่เราจะดำเนินต่อไปนั้น เต็มไปด้วยพลังสันติสุข และชีวิตดีๆจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อเราเดินตามทางของพระองค์และเราจะไม่หลงทางอีกต่อไป วันนี้ขอทุกท่านสุขภาพดีสมบูรณ์แข็งแรงได้รับพระพรมากมายในชีวิต วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ